มื้อแล้วก็เงียบหายหั้นนะแล้วก็ต่างคนต่างเงียบไป
อืม
โดย
โอ้
อืม มาทำ
เพิ่นบ่เงียบนะ
เพิ่นส่วนหลายเพิ่นจะเป็นคนเงียบก่อน เพราะว่าเขาตอบทุกคนเวลาที่ทักมาแต่ก็ส่วนหลายก็เพิ่นเป็นคนเงียบเพิ่นอาจสิรับบ่ได้บ่หรือว่าแนวใดก็บ่ฮู้นำเพิ่น
อื ม
อืมในเพื่อแบบเศร้าโสดเฮาเว้ายังไงจังไรเนี่ยกับเพื่อนทำเพื่อนทักมานี่
อ่าเขาอ่ะเขาก็เป็นคนตรงๆเนาะเขาก็บอกว่าเออเขามาลงกับสาวโมนี่เนาะแบบ พ่ออีหลีบ่อยากลงกับสาวโมอีหลีบ่เพราะว่าคันเขามาหาสาวโมนี่ก็ต้องแบบซอยสาวโมเลี้ยงลูกได้แบบคันไม่ได้สาวโมแบบบ่กระทันหันจะซอยสาวโมได้บ่
โดยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อสุขุสุคนหรือว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศ ก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนาตอนเวลาถึงเที่ยงมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาหาสาวโมมี่หลังจากที่เปิดใจขึ้นกะโดนนานพอสมควรแล้วเนาะคือว่าสองสามวันผ่านมาแล้วเนาะ กะสิได้มาอัปเดตว่าจังใดเด้ถ้ามีทางหนุ่มๆ เอฟ ซี จับจองหัวใจไปแล้วหรือยังเนาะทางสาววาสนาก็แจกไปหลายคนอยู่นะหรือว่าจังใดเนาะถ้ายังบ่มีก็รอรุ่นรอชมติดตามกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะว่าสาวบ่มีมีคนจับจองแล้วกะถ้ายังบ่มีกะรอรุ่นไปแล้วก็จับจองหัวใจขึ้นไว้เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะสิได้ คู่ครองหรือว่าสิได้มีคู่สร้างคู่แปลงคู่ชีวิตในชีวิตนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป้าเข้าไปทักทายสบายดีขึ้นเลยเพราะว่าสาวาสกับสิบ่หลายมื้อนี้เพราะว่าฮอดเทือนฮอดซานกันแล้วอีกอย่างหนึ่งอากาศมันก็ฮ้อนๆมื้อนี้ป้าเข้าไปทักทายกันเลยดีเด้อเนาะ
สบายดี
โดยสบายดีเนาะ
มันแต่งพวกสร้างเนาะ
มาเป็นครั้งแรกครั้งเออมาเป็นครั้งแรก
เฮ้ย ครั้งที่สองเนาะเออ
มาเป็นครั้งที่สองเนาะ
เมาแดดบ่เนาะ
โดย
เมาแหลกก็เลยพอไปทุกที่
ลงหน้าลงหลังแล้วบัดนี้ฮะ
เป็นจังไรเนาะสาวโสดบ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปไสอยู่เรือน
อืมอยู่เฮือนเนาะ
อืมอืมอืม
โดย
บ่ได้ขายเครื่องค่ะมื้อนี้
บ่ได้ขายโจะแล้ว
อืมคือเจ้าอันน่ะเป็นอะไร
อันมันสิเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็อีกอย่างก็ลูกก็ยังแบบบ่ค่อยดีปานใดเพิ่นยังอยากสอๆอยู่นะก็
โอ้
อืม
โดยโดย
เลยแบบบ่มีเวลาขายโดย
อืมอืมอืม
เพิ่นยังไข่อยู่เนาะ
ไข้เซาแล้วเหลือแต่ไอกับหวัด
อืม
โดย แล้วก็อยู่บ่ดีในโตเพิ่นนั่นแหละ
โดย
บ่ได้อันไปหาหมอได้บ่
บ่ได้ไป
อืมก็มีแต่ว่าอันกินยาคือเก่า
ยังบ่ได้ไป โดยกินยา
เพิ่นก็แอบงอแงไปแน่เล็กน้อยเพิ่นบ่สบายเนาะ
แม่น
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้นะ
กินแล้ว
<laughs> กินกับหยังแน่มื้อนี้นะ
กินกับแกงหน่อไม้
อื
อืมอาหารบ้านเฮาเนาะ
ม
แม่น
เดี๋ยวดู
อืม
ของหมัก
<laughs>
ใครสิได้เกี่ยวข้าวกินข้าวไหม้แกงไหม้ยังแซ่บเลยเนาะ
โดย โดย
แม่น
เกี่ยวข้าวไปเมื่อยก็กินหยังก็แซ่บเบิด
โดย
นั่นแหละขึ้นหลังจากที่ขึ้นเปิดใจมากก็เป็นจังไรนี่เรื่องของหัวใจเนาะ มีคนมาโอ้อารมณ์อยู่บ่
หัวใจยังว่างคือเก่า
อืม
เพราะว่ามีเขามาแล้วก็เขามาล่มมือสองมือแล้วก็เงียบหายหั้นนะแล้วก็ต่างคนต่างเงียบไป
อืม
โดย
โอ้
อืม มาทำ
เพิ่นบ่เงียบนะ
เพิ่นส่วนหลายเพิ่นจะเป็นคนเงียบก่อนเพราะว่าเขาตอบทุกคนเวลาที่ทักมาแต่ก็ส่วนหลายก็เพิ่นเป็นคนเงียบ
อื
เพิ่นอาจสิรับบ่ได้บ่หรือว่าแนวใดก็บ่ฮู้นำเพิ่น
ม
อืมนี่คือแบบเศร้าโสดเฮาเว้ายังไงจังไรเนี่ยกับเพิ่นสำเพิ่นทักมานี่
อ่าเขาอ่ะเขาก็เป็นคนตรงๆเนาะเขาก็บอกว่าเออเขามาลงกับสาวโมนี่เนาะแบบ พ่ออีหลีบ่อยากลงกับสาวโมอีหลีบ่เพราะว่าคันเขามาหาสาวโมนี่ก็ต้องแบบซอยสาวโมเลี้ยงลูกได้แบบคันไม่ได้สาวโมแบบบกกระทันหันจะซอยสาวโมได้บ่จังซี่นะสาวโมก็ว่าตรงๆไปจังซี่นะ
อืม
อืมแต่เพิ่นอาจสิรับบ่ได้หรือบ่ก็บ่ฮู้นำเพิ่น
บางทีเพิ่นสิคิดว่าสาวโมนี่อันอยากให้เพิ่น support อย่างเดียวแบบนี้อยากโอ้ยอยากล่มไปซื้อบ่จังไรเนาะเพิ่นจังหายไปเนาะ
อืม
ถ้ากะฮู้จะได้ออกคลิปก็บอกว่ามีลูกติดเนาะถ้าสิมารับได้สิ่งที่เพิ่นเป็นได้ก็จังไปกันได้
แม่น
ถ้ารับสิ่งที่สาวโมเป็นบ่ได้ก็คือ เงียบไปเนาะ
แม่น ก็เฮาก็งงอยู่นะเป็นหยังเพิ่นคือเงียบไปหาความบ่ได้แหละติแต่อืม
เฮ็ดมีสองเฮ็ดบ่แม่
มีแต่คิดเรื่องเดียวนี่แหละเนาะเพิ่นก็เงียบหายไป
แม่น แม่น
อืม
อ่ะจริงๆก็สิบอกเขาเนี่ยว่าเอออ้ายหับบ่ได้เด้ออ้ายแบบบ่บ่สามารถที่จะช่วยเจ้าได้เรื่องนี้ก็บอกกับเขาตรงๆก็พอได้เป็นอ้ายเป็นน้องกัน
ขึ้นมาจาก
โอ้ลมกันธรรมดาจังซี่นะ
บ่อนไผป่า
เออฮู้อยู่จะฮู้ชื่อแล้วนะ
พอสิเข้าใจกันหั้นนะ โดย
อย่างน้อยก็แบบว่าหายไปก็บอกได้หน่อยนึงเนาะ
แม่นแม่น
นี่คือแบบหับยังบ่ได้ก็ได้งงสาเหตุเนาะ
แม่น
ว่าเป็นสาเหตุอย่างเนาะคือว่ามาหายไปหายไปก็คิดอยู่ได้เนาะสาวโม
เดี๋ยวมือสิหาเรามา
แม่นคิดอยู่
อ๋อเฮามาคลินิกเนาะตอนใดก็ได้เนาะ
จิตจังไรกะ
บ่น่าจะบอกเราแต่เช้า
คนอื่นก็มีอยู่แล้วลูกติดเพิ่นก็ยังหับได้เนาะแต่สาวโมก็มีลูกแค่คนเดียวหนึงเนาะ
จะไปบ่ได้บ่ได้
ลูกก็ยังน้อยหั่นแหละลูกเพิ่นก็บ่ค่อยสมบอกสำบายเนาะ
คือมื้อเช้านี้เรา
แม่น คันว่ามันคันว่าลูกคันปกติคันว่าเฮาก็บ่ได้ยุ่งบ่ยากอีหลีคันว่ามัน ก็พอไปได้อยู่แต่ว่าอันมันบ่ทันอีหลีก็เลยถามเพิ่นไปตรงๆเนาะว่าเออสามารถช่วยน้องได้บ่นี่นะเพราะลูกบ่สบายช่วยค่ายานี่ก็เฮาบ่ได้อยากได้หลายดอก
รอบนี้เฮ็ดคือหมู่แล้วบ่ได้
อืม
เฮาก็ขอเพิ่นไปเพิ่นเพิ่นก็
ห่วง
อ่านแล้วเพิ่นก็บ่ตอบ
แต่ว่ามันเทื่อก็คนเฮามันเดือดร้อนมันบ่มีซื้อหือซื้อยาอีดียังเทื่อถ้าจะมาคบหรือว่าจะคบหากะ
แม่นแม่นแม่น
ขอแค่คำช่วยเหลือซ้ำนี่เนาะ
แม่นแม่น
ก็ช่วยกันบ่ได้กะอนาคตก็จะสิไปแนวใดแหละเนาะ
แม่นสำนี้ช่วยบ่ได้ก็อนาคตก็คงสิแบบยากอะแหละ
เพราะว่าเพิ่นก็สิรับได้แต่ตัวสาวหมู่คนเดียว
แม่น แม่นก็แสดงว่าเพิ่นก็บ่อยากรับลูกเฮา
แม่นบ่อยากรับลูกหรือว่าบ่อยากรับในครอบครัวที่เป็นอยู่เนาะ
แม่น แม่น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 
ถ้าคนเพิ่นที่รับได้ทุกอย่างซ้ำนี่เนาะเพิ่นก็คือสิช่วยเหลือกันมาได้นั่นแหละ
โดยแม่น
โดย
นั่นแหละสาเหตุที่ว่าเพิ่นหายไปเนาะ ก็จะได้ฮู้กันเองว่าเป็นจังไดว่าก็ดูใจกันไปเนาะว่าจะ
โดย
เออเพิ่นหายไปก็แสดงว่าเพิ่นรับบ่ได้อย่างเช่นนี้แหละเนาะ
แม่น
แต่ส่วนท้ายก็มีแต่นมพังไนโทรมาน่ะ
ส่วนหลายก็เป็นหนุ่มไทยเป็นคนอันภาคอีสานโดย
อืม
อืมอืมอืมโดยโดย
อายุเพิ่นก็หลายอยู่บ่เพิ่นทักมาแต่ละคนน่ะ
สี่สิบ
อืม
สี่สิบ ฮอดหกสิบจังซี่นะ
อืมเพราะว่าตามสเปคที่สาวหมู่ว่าไว้หั้นแหละเนาะ
แม่น แม่นแม่น
อืม ยังบ่ทันได้มีวันเป็นยังไงอ้ายคือสิทำอ้ายได้อยู่บ่ซั่นสิอยากสิไปทำมานั่นใช่ไปอยู่นำทำการทำงานอย่างยังบ่ได้เว้าอย่างถึงขั้นนั้น
ยังยังบ่มียังบ่มี
อื
โดย
ม
มีแต่ทักมาลม
อืม
ปกติ
ยังบ่มีการเว้าการว่าเรื่องอนาคตเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืม แหละ บัดทีนี้ก็ยังพร้อม เปิด ใจคือเก่า
ยังเปิดใจคือเก่า
พร้อมแจกคือเก่าเนาะ
แม่น
อืม
ถ้าเกิดว่าพอแล้วเจอคนที่จริงใจแล้วเจอคนที่หับได้แล้วก็พร้อมปิดใจเมื่อนั้น
อ๋อ
โดย
นั่นแหละขึ้นออกมาจากปากกันเองเนาะ
โดย
ว่าพร้อมคนที่ว่าจริงใจหรือว่าเว้าแท้เฮ็ดแท้หรือว่าพร้อมสิจับมือกันไปเนาะ
แม่น
กะสิปิดใจเนาะ
โดย
ถ้าเว้าซื่อๆก็บ่ได้เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องเว้าต้องต้องเฮ็ดให้เห็นพร้อม
แม่นเพราะว่าอันคำเว้ามันเว้าได้ทุกคนการกระทำผู้มันแสดงออกเนาะมันเห็นให้เห็นเห็นให้เชื่อใจเห็นให้อันนั้นโดย
แม่น อืม สมมติว่าสามูสิปิดใจให้ขึ้นนี่แบบไรอันสิให้มั่นใจถึงระดับขั้นใดสามู
คันว่าคันว่าอ้ายเป็นคนที่แบบว่าอยากหักสาวโมอีหลีกะมาโอ้ลมกับแม่เฮาเฮ็ดให้มันถูกเฮ็ดให้มันถูกประเพณีเฮาแล้วก็อัน
อืม
ไปหาเงินนำกันอยู่พุ่นเฮ็ดให้มันถูกแหละแบบสู่ขอผูกข้อผูกแขนกันเล็กน้อยจังซี่หั้นนะให้ผู้ใหญ่รับรู้จังซี่นะก็มันก็แสดงสื่อถึงว่าอ้ายอยากมีเฮาอีหลีรับลูกรับแม่เฮาได้จังซี่นะ
แม่น เขาทั้งผู้ใหญ่ขึ้นได้เนาะ
แม่นแม่นโดย
แสดงว่าขึ้นแสดงความจริงใจกับพ่อกับแม่เฮาเนาะ
โดย
ก็คือว่าสมมติว่าขึ้นอ้ายขึ้นรับได้เนาะสามโมเรื่องค่าสินสอดคารองมายังแบบนี้น่ะสามโมสิว่าสิคิดว่าสิเอาน้ำคนนี่แพงอยู่บ่
อันอันนี้หาซาโมคิดว่ามันก็บ่แพงดอกแต่ว่าก็ต้องให้แม่เป็นคนแบบคนแม่เป็นคนเว้าแต่ซาโม
อืม
อืม
คร่าวๆก็ก็สิบ่หลายดอกสี่ห้าหมื่นประมาณนี้นะมั้ง
อืม กับบ่ได้ฮอดสองแสนหยังดอกเนาะ
บ่ฮอดดอก
ก็มีบ่สามโม
โดย
เอฟ ซี บ่ว่าเขาดองแพงมันหยังซั่นสิมีบ่
เคยเคยมีคลิปหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งว่าแพง
อื
แพงแล้วก็เว้าใส่เฮาคำเขาเว้าแพงแหละแล้วค่ะอืมบ่เป็นหยัง
ม อืม ก็ยากเพิ่นเพิ่นมีสิทธิ์เว้าก็เว้าไปเนาะแต่เฮาบ่ได้เป็น
โดย แม่นปัญหาของเขาบ่เป็นปัญหาของเขา
อืม เพิ่นคิดเองเพิ่น
โดย
ก็ถือว่าบ่แพงสำเนียนหาหกหมื่นนี่เนาะถือว่าธรรมดาเนาะ
โดย แม่นเขาอันนี้คร่าวๆไว้
ถ้าลาง ลางคนยังไงเต็กเพิ่นเว้าหลายแสนบาทเลยได้
อืม
อืม บ่เพราะว่าเฮาก็คิดเฮาก็แบบเฮาก็ใหญ่แล้วอีกอย่างเฮาก็ยังสิสิสร้างสิหาไปนำกันอยู่นะ
แต่ว่าของเจ้าบ่มี เจ้าคือว่าครึ่งเดียว คือบ่จับเอาครึ่งเส้นกลางเลย
มันแม่นมันมันเพื่ออนาคตตัวเอง
มี แม่นอยู่มีแต่ไปเฮ็ดว่าอยากให้มันถือประเทศนี้เห็นหาพ่อหาแม่ชื่อเรื่องคารองบ่สำคัญเนาะ
แม่นแม่น โดย โดย
สำคัญที่ว่าเฮาสิไปหาไปสร้างเอาน้ำกัน
แม่นแม่น
แบบนี้
โดย
แต่ว่าจังใดเฮาเป็นแม่ยิ่งก็ต้องได้เฮ็ดที่เฮ็ดของอยู่แล้วเนาะ
โดย
อืม
โดยโดย
เป็นจังได
แต่ละคนที่ว่าเพิ่นโทรเข้ามาทักมาหาได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นบ่
บ่บ่
โอ้ มีแต่ว่าโทรเสียงบ่
โทร
หรือ
บ่ส่วนหลายแชตแชตแล้วก็โทรโทรโทรมาลมหน่อยหนึ่งก็มีมีอ้ายคนหนึ่งอะโทรมาให้เห็นหน้า
อื ม โดยโดย
โทรมาให้เห็นหน้าแล้วก็ เงียบไปคือเก่า
อืม
มีบ่คนลาวสาวบ่มี
คนลาวมีคนหนึ่ง
อ๋อเพิ่น
โดย มีคนหนึ่งแล้วเราทักมาเราทักมาแล้วจะเราทักมาว่าไดแล้วเขาก็ตอบเราแหละตอบเราแล้วทักมาอีกเขาอ่ะสิเขาเปิดอ่านแล้วว่าสิตอบเลยลูกซอเขาประเทศนั่นไอ้นี่เขาลืมตอบเราเลยเขาก็ไม่ได้ตอบเพราะทุกมื้อนี้เขาก็ลืม
อืม
ลืมตอบไปเลย
คือบ่ค่อยได้จับโทรศัพท์โดย
โดย
บ่
เพราะว่าเพราะว่าเขาบ่ได้มีผู้ใดลมแบบจริงจังอะนะเขาก็เลย
โดยโดย
อ่า
แบบบ่อันนั้นปานใดหั้นนะ
บ่ซีเรียสบ่ได้จริงจังกับโทรศัพท์ปานใดเนาะ
อืม
แม่นคันว่ามีคนลมแบบจริงจังแบบอันเห็นให้เขาเห็นว่าเขาอยากจริงจังกับเขาดีเขาก็
พร้อมใส่ใจเนาะ
อืม
แม่นพร้อมใส่ใจเขา
อืมนี่ขึ้นบ่เฮ็ดให้เห็นก็ได้ยังบ่ใส่ใจปานใดเนาะ
แม่นแม่น
บางคนว่าสาวเปิดใจไปยังคือว่าบ่นั่นนี่แท้จริงบางคนก็เข้ามาแบบนี้ก็ยังบ่ทันได้ ถึงขั้นกับวันขึ้นถือใจขึ้นเนาะขึ้นก็ได้บ่ใส่ใจคนเฮามันก็มีสิทธิ์เลือกเนาะ
โดย แม่น
ก็มีหลังคอมเมนต์กันบอกว่าสาวลาวก็บ่มีสิทธิ์เลือกนะ
แม่น
แต่คนคือกันเนาะก็มีสิทธิ์เลือกทั้งนั้นแหละเนาะ
โดย
บ่มักก็สิเอาได้บ่แม่นน่ะบ่
แม่นแม่น
ต้องมักเท่านั้น
อืม
แม่น
<laughs> จะสิเอาได้
แม่น
คันว่าคันว่าบ่มักกันอยู่กันไปมันก็เอาคันฟื้นกันไปมันก็
แม่น
ฟื้นนั่นละฟื้นตลอดแหละคันว่าบ่มักกันแม่นบ่เอาดีกว่า
บ่เอาดีกว่านะเนาะ
โดย
อยู่คนเดียวสบายใจดี
แม่น
นั่นแหละเนาะ ก็คือว่าเกี่ยวเข่าวก็สิไปเกี่ยวดันแพ้จะเอาลูกเจ้าสาวๆบ่มี
แม่แม่เป็นคนเอา
อืมมีแต่
ดำนาเมื่อกี้กับแม่เป็นคนเอา
มีแต่แม่เป็นคนเอาให้
อืม
โดย
เจ้าก็ออกเวียกนักซะแม่ขึ้นแก่เฒ่าเด้อเนาะ
แม่นแม่น
อืมโดยโดยโดย
แต่เวลานั้นกับไผอันมีคนนั้นขับรถไถให้อยู่หรอวะ
มีหลานน้อยหลานแฝด
เกี่ยวแล้วก็มัดกะเอาขึ้นรถไถเนาะ
แม่น
ใครแต่ว่าบ่ได้ห้ามเนาะ
รถไถ รถไถกับถอยหลังบ่ได้ไปหน้าอย่างเดียว
อ้าวบ่
แม่นคันที่ไทยก็ต้องแบบ
เออ
อันนั้นไหมเอ่อดึงดึงอันนี้มันค่ะ
บ่
ดึงกลับหลังค่ะนะ
มีแต่อันทำได้ไปแต่เลินหน้าอย่างเดียวดีนะมาถอยหลังอย่างเดียว
แม่นแม่น
<laughs> เลินหน้าอย่างเดียวใครอยู่เนาะ
ถอยหลังบ่ได้รถไถ
อืม
เออบ่ได้ไปซ่อมไปแปลงมันบ่
ซ่อมแป้งแต่ว่ามันมันมัน มันมันมันเกียร์อย่างเขาใส่เกียร์หลังเขาก็บอกเป็นหนอนลานมันบอกค่ะ
เออ
มันดังมันตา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 กันนะ
เออ
ควรมันหลายมันบ่ไปจังซี่นะมันคือว่าได้แต่เกียร์หนึ่งบ่อย่างเขาก็ว่าบ่เป็นน้ำเขา
เออเออ โดย
บ่ฮู้จักเพิ่นหรอกเนาะ
อืมอืมอืม
แม่น
เวลาสาวบ่มีพาลูกไปซื้อหือซื้อยาหรือว่าหาหมอหาหมอเนี่ยอันขี่รถยังไป
สโมยืม
อ๋อสาว
ยืมรถเขายืมรถน้าสาวไป
สาวโมยังบ่ได้มีรถเป็นส่วนตัวบ่
ยังบ่มี เคยออก
อืม
พอตอนพออยู่เคยออกให้เพิ่นขั้นหนึ่งแต่ว่าช่วงนั้นเฮามาบ้านมาบ้านเลยบ่มีคนส่งค่ารถให้เนาะ
อืม
ก็เลยบ่ได้จ่ายเพิ่นสองสามเดือนเพิ่นเลยมายึดเอาบัดนี้โดย
ไปบ่ขึ้นแบบว่าไปบ่รอดบ่มีเงินจ่ายเนาะเพิ่นก็มายึดเอาเลย
แม่นแม่น โดย
อืมแบบนี้ลำบากก็ได้แบบนี้ขึ้นมาเทื่อเข้าขึ้นบ้างว่าได้จังได้ยืมเพิ่นเนาะ
แม่นแม่น
เวลาสิไปซื้อลูกสองลูกซี่นี่สาวบ่มีเฮ็ดอะไรสายย่างไปบ่
อันบ่ให้ติดรถให้ร้านให้ร้านติดรถไปนำน้อง
อืม
นำลูกน้าสาวนี่
สิเดินไปลงตลาดเนาะ
โดย แม่นแม่น
พอได้ซื้อเครื่องมาขายลำบากอยู่ได้บ่มีรถนี่กะแม่นอยู่อยู่ในเมืองก็เนาะ
แม่น
แต่บ่มีก็ลำบากคือเก่า
โดย
สมัยนี้แบบย่างก็คือไกลเมื่อย
อืม
<laughs>
ออกไปหน้าก็ย่างเอาย่างไปย่างออกอุ้มลูกออก
ไกลบ่
ประมาณสองลัก
ก็เมื่อยเติบได้นี่เนาะ
เมื่อย
ย่างออกย่างเข้าหากบ่ได้นอนนาบ่ยามนาน่ะ
ลุย
นอน
ไม่ลุย
มือมือใดที่แบบอันเข้ามามือใดที่แบบลูกไข่อะนะมือใดที่ลูกอยู่หน้าบ่ได้กับแบบเราหายกลางคืนจังซี่เนาะอยู่หน้ามันผัดอันนั้น
น้ำบ่
อืม
คนเพียนะ
ก็พาอุ้มเขามา
มาใส่น้ำเต็มเลยมาใส่
ย่างเขามา
ย่างเข้ามาย่านว่าขึ้นเป็นยามค่ำยามคืนมันสิยากเนาะอยู่
เพียง
แม่นแม่นโดย
นาเนาะ
เอ็นดูได้อามุอามิ
อืม ก็ให้ลูกหลานนอนถ่าเนาะ
แม่น
ตอนตอนเป็นสาวเนี่ยไม่ได้โซ่
เป็นลูกครึ่งไทยลาวลูกกันเนาะ เป็นลูกครึ่งไทยลาวแต่ว่าหากเป็นมาอยู่ลาวก็คือว่าอยู่ลาวโดยตรง
เออ
พ่อเราไม่ได้มีสิทธิ์
แม่น
ตอนเป็นสาวไม่ได้แสวงหาได้
หยังบ่ในตัวเพิ่นนะ
บ่มันตะกี้มันบ่ได้ทันสมัยนั้นนี่
บ่มีสิทธิ์เพราะว่าเราบ่รับผิดชอบ
อ๋อเพราะว่าเราบ่ได้รับแต่แรกเลยคือว่าเพิ่น
เอ๋น้ำหอยใกล้
สมมองยืนมือเฮาอหลีได้
ตัดขาดไปแล้วก็คือว่าบ่มีสิทธิ์หยังเนาะ
แม่น
มาจับเบิ่งแม่นอหลีพองแท้ๆเฮาเบิ่งทรงนี่พองอหลี
แม่ตอนตอนที่ตอนทำอิฐหาก่อนสิมานี่พ่อพ่อหักอะนะเพิ่นบอกบอกเอามากะยาเพิ่นว่าคลอดอยู่พุ่นแล้วเพิ่นจะเอาเข้าทะเบียนบ้านเพิ่นแล้วเฮ็ดเป็นคนไทยอยู่พุ่น
ได้มันสนุก
อ๋อ
ก็เลยเว้าไปเว้ามาบอกอัน เมื่อหาแม่ดีกว่าเพราะว่าแม่เรา
แสนหนึ่ง
ได้แล้ว
ดูแลดีกว่านะ
น้ำมัน
อืม
เพิ่นแบบ
ได้เท่าไหร่
แบบเราเข้าใจเราหั่นนะ
อืม
แล้วเพิ่นพ่อเพิ่นเลยบอกว่าซั่นกะลูกได้ประมาณเจ็ดแปดขวบแต่เอามาเฮ็ด
ซี่ลาวเหรอ
เอฟซีลาวแชทเดือดหรือเปล่า
บัตรประชาชนเด้อให้เป็นคนไทยอยู่พี่เพิ่นว่า
เอา
โอ้โหยังเนาะว่าเติมน้ำมันบ่
มันจะเอาเป็นได้ว่าแต่มันใหญ่เด้คิดเป็ดขวบ
เออ
ก็เลยก็เลยเว้ากันว่ามันสิเป็นได้บ่พอพอว่ามันก็
คือคอยเนี่ย ในขอบัตรกับบัตรเดียว
เดินเรื่องเอาแล้วมันก็สิเสียเงินแน่พอว่า
อืมถ้า
โดยพอหักอยู่พุ่น
ถ้าเป็นแต่แรกก็คือว่า
เนาะ
เดือนหนึ่งบ่ให้เกินเดือนหนึ่งนี่ต้องแจ้งเกิดนี่สิ
ต้องมีขาบัตรกันอย่างนั้น
แม่นแม่น
ได้เนาะอยู่
มันก็ยังได้
แม่นแม่น
ไทยเนาะ
บัตรบ่วะ
ถ้าเกินบ้านเฮานี่
บัตรเดียวบัตรละเก้า
ห้าหกปีก็ยังได้อยู่บ้านเฮาเพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนสำมะโนใหม่ตลอดเนาะ
โดย แม่น
โอ้ยยังไง
ก็ลองเบิ่งคันว่าอันเฮาก็อยากให้ลูกเฮาเป็นทั้งสองฝั่งอะไรเพราะว่ามันจึงง่ายจึงง่ายกับเราจังซี้นะ
สีลาว เมื่อนั้นเขาจะเอาขาไปไป
ง่ายๆไปพุ่นก็สบายเนาะแต่หากทำได้เป็นสองพังลูกเจ้าก็ได้
แม่น
สี่แสน
เป็นคัดเลือกทหารนะฮะเนาะทำเป็นคนไทย
แม่นแล้ว แล้วอีกอย่างกับว่าเพื่ออนาคตเพิ่นเราเจ็บเราเป็นน่ะนะอยู่พูดมันผัด หักษาน่ะกลัว
ศึกษาถือกลัว
โดย
แม่น
อืม
เพื่ออนาคตเรา
อืมอืม
บางที่เพิ่นก็มีวัดอันวัดพี่บ่
แม่นแม่น
ไปหาหมอพี่ไปนี่สามสิบบาทบ่ยังมีอยู่บ่
สามสิบบาทยังมีอยู่แล้วก็เฮ็ดประกันสังคมอะนะประกันสังคมก็บ่
อืม
อืม
ได้เสียเงินแต่สิมีแต่เสียเป็นรายเดือน โดย
แต่เธอเพิ่นยังห้ามอยากเฮียนกับไปเฮียนอยู่พุ่นก็มีงาน
อืมอืม
แม่น
รองรับอยู่ไทยเนาะ
แม่นแม่น
ก็สิได้ทำการทำงานเป็นหนมไทยเลย
โดยคันว่าเพิ่นใหญ่นิดหนึ่งก็สิลองเว้ากับผู้ใหญ่ทางพุ่นเบิ่งว่า
โดย อืม
เฮ็ดได้บ่หั้นนะคันเฮ็ดได้ก็อยากเฮ็ด
อืมก็ยังติดต่อกับเพิ่นอยู่บ่
ก็พอฮะ
แม่น
บ่บ่ติดต่อหยังกันเลย
อันบอกกับพ่ออันที่พ่อฮักเจ้าอันอยู่พุ่นน่ะนะ
ก็ยังอันนั้นลงกันอยู่
อืมแต่เป็นไปดูจักกับเพิ่นได้จังได๋อยู่คนอยู่พุ่นน่ะ
อันเฮาหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกแล้วก็มีมีรุ่นน้องมีรุ่นน้องสนิทกับเฮาแฮงอะนะ
อ๋อ
แบบเรามีหยังมีลาปรึกษาเฮาเฮาก็แนะนำเฮาก็บอกเพิ่นแหละ
อืม
ฮักแพงกันแล้วเพิ่นก็พาไปกินข้าวอยู่เรือนเพิ่นพ่อแม่เพิ่นก็ฮักเฮาคือลูกอะนะ
อืม
แม่น
ก็เลยนับถือกันเป็นลูกเป็นเต้าฮักแพงกันเนาะ
แม่นแม่น แม่นโดย
เลยเท่าสมือปัจจุบันก็ยังได้
เป็นมันสิเริ่มเจ้าขายหมดเลย
สื่อสารกันอยู่กับลูกเพิ่นน่ะเนาะหรือ
บ่คันยืนได้เฮาเอ้ยเมยเพศ
แม่น
ว่ากับทางพ่อฮักทางพุ่นเนาะ
แต่โดนกันเฮา
แม่น
ก็จะ
เพิ่นก็หวังดีนำหั่นแหละเนาะ
โดย
นั่นแหละสิ่งอย่างไรทีมงานเฮาก็ให้เพิ่นได้พักผ่อนหรือว่าเอาลูกเอาเต้าเพิ่นซะพักผ่อนซะมื้อนี้เนาะโดยจะได้ลูกก็บ่ได้สำบายอยู่นั่นแหละถ้าผู้ใดอยากทักทายโอ้ลมหรือว่าอยากช่วยเหลือทางการด้านสะพานบุญก็ได้หรือว่าสะพานหักก็ดีเนาะอ่ายินดีสิเป็นให้ได้ทุกอย่างเนาะ
โดยโดยโดยแม่นแม่น อืม โดย แม่น
นี่แหละทางครอบครัวสาวโมมี่นี่แหละเพิ่นกะ ถือว่าลำบากพอสมควรอยู่เนาะ
โดย
โดย
โดยจะได้ลำลาเพิ่นซ้ำนี่แหละเนาะโดย
โดยโดย
โดยสบายด
สบายด
สบายดี
ี
ี
โดยนี่ก็คือทางเฮือนสาวโมมี่สาววาสนาก็ได้อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็คือทางน้องพ่อแม่พี่น้องไอ้น้องทางหลังบ้านขึ้นเนาะทางสาวโมมี่เว่ามากอะมีเหตุผลของเพิ่นเนาะเพิ่นก็มีหนุ่มๆทักทายเขามากอะหายไปพ่อแม่พี่น้องไอ้รับสิรับ สิ่งที่สาวโมมี่เป็นบ่ได้ตอนนี้ลูกเพิ่นบ่สำบายเนาะถ้าสาวโมมี่ว่าสิคบกับสาวโมมี่เนาะก็ต้อง support เรื่อง การครอบครัวเวลาเดือดร้อน สามารถซอยไล่บอนิดๆน้อยๆเนาะ กะซื้อคือซื้อยาให้ลูกสามารถอัน รู้ใจกันได้บอตรงนี้เนาะบางคนก็สิว่าวัดกันด้วยจิตใจมันกะเวลาเดือดร้อนกะอาจจะมีพ่อแม่พี่น้องเอ็นเนาะเรื่อง การซอยเรือ support นำครอบครัวถ้าหนุ่มๆหักแท้หักจริงก็คือสีหับไล่ตรงนี้เพราะว่าเพิ่นมีลูกติดหรือว่าลูกตอนนี้ลูกยังน้อยบ่สำบายพ่อแม่พี่น้องเอ็นเนาะเพิ่นก็อยากมีคนที่ว่าปรึกษาหารือได้กับบ่แม่นว่าสิเพิ่นสิ อยากอันพ่อขึ้นกับพ่อมีครอบครัวแต่ต้องครอบครัวคนนี้ต้องรับผิดชอบที่สิ่งที่ขึ้นเป็นได้เห็นแหละเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทางโมมี่สู้ๆต่อไปเนาะเจอคนที่ดีๆ แล้วก็เจอคนที่ฮักแพงแล้วก็เจอคนที่ฮับครอบครัวหรือว่า support ลูกขึ้นได้กับ support ตัวสาวโมมี่แล้วก็พ้นเงินคลองสินสอดก็บ่ได้ถือว่าแพงดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะห้าหกหมื่นก็ว่าเพิ่นก็ได้เพราะว่าคะแนนว่าพอได้เฮ็ดที่เฮ็ดคองเพิ่นก็สามารถที่ไปสร้างซาน้ำได้เนาะ เรื่องสินสอดบ่เกี่ยวเนาะเกี่ยวเรื่อง สิไปสร้างสาหรือว่าสร้างครอบครัวนำกันไปจับมือกันไปนำกันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะป้าเป็นจังไรสาวากับสิจบคลิปไปซำนี้แหละถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไว้บางนี้ได้หลายเนาะจะได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ